สองดาราไทยก่อนเด้อพี่น้อง สวัสดีสบายดีจ้า ไปใช้จ้าพี่น้อง ไปเลาะ บอกเลยเนาะ จ้า ไปเลาะเด้อพี่น้องเด้อ ไปเลาะพี่น้อง ไปจะป่าอะไรพี่น้อง ไปพกใหญ่ก่อนพกใหญ่ก่อนเด้อพี่น้องกันเด้อใกล้ๆนี่แหละพี่น้อง
คกโอ้อยู่บ้านหยังอันนี้บ่
โอ้ย ฮอดแล้วเด้อบ้านอัน
เออ
บ้านอันตำแซ่บบ้านตำแซ่บบ้านโคกใหญ่
ฮ้าน ตำคกใหญ่ป๊าคกก็ใหญ่อีหลีได้พี่น้อง
ห้านตำโคกใหญ่
เออสมชื่อสมชื่อว่าคกใหญ่เนาะ
เออ อันนี้โคกใหญ่
คกใหญ่ถ่ายรูปหน่อยเด้อคกใหญ่น่ะยืนถ่ายรูปกับคกใหญ่ก่อนไปฮ้านว่ะ
ไกลเติบเลยเนาะ
ป๊าเออบ่ไกลๆเลย
ห้าลัก ห้า
กลัว
สบายดี
เอาคุรี่บัดนี่
เอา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 เป็นหยังนั่น
อ่าตัวเป็นยังฮะ
คือว่าซั่นอะนะฮะ
เออเขย่าเอาได้ไหม
กระเจ้าเอาแม่
เอาได้ไหมเขย่าได้ไหมฮะ เป็นแห้งแล้วได้อฮะนุก
เป็นแห้งเลยนก
อืมฮะ
เฮิมลูกเป็นกระหัวเอง
สบายดี
ปูเป้หัวมันปูเป้หัวบ่บอกให้เขย่าเอา
สั่งยังแหละพวกเฮากะ
ไก่เกินพี่น้อง
ใกล้อะไรเนาะ
ไก่เนาะ ว้าตัว
ป้าเว้าเสียงเดียว สบายดีเด้อพี่น้อง
เอาจุคนนี่มาไวดีเนาะ
ไว้บ่คอยกระ
ฮะ
โอ้น้ำลังมาคือว่าแนมถามเชื่อที่เชื่อแนมยังบ่เห็นมาฮอดอยู่ว่ะ
จวดจวดมาแล้วแหละ โอ้ย เออมันเจ็บ
ไปซื้อยา
มันม่วนลงเลยได้หัวมันลงเลย โอ้ใหญ่แห้งอันนี้แล้วก็บาปได้
ว้าตัว
คนอันน่ะเฮาพี่น้องเอ้ยเออ
จนตึงยึงเลย
นั่ง
โต๊ะหา
ตัวนี้แล้วมันมันบ่
นี่นี่นี่แหละ
ซุ่มซุ่ม
แดด
เอาสุ่มบ่
โต๊ะ
ซุ่มบ่นะฮะ
ที่โต๊ะค่ะ
ที่โต๊ะอันน่ะซุ่มอืม
เออ
ซุ่มมัน
นั่งซุ่มก่อนเนาะ
อะไรแม่ม่านเขานั่งโต๊ะได้
สั่งยังเลยฮะ
ยังมาสั่งฮักก็มาฮอดนี่ สั่งตำถลอกทะเล
บ่
สั่งข้าวผัด
แสดงว่าเฮานี่ไว้อยู่เนาะอ้นเนาะ
ไว้
อืมไว้
เจ้าไว้ได้
ใช้สะน้องลุงน้องสาวน้อยสาวน้อยนี่จะมานางน้อย
บ่ให้เบิ่งเด็กน้อย
ให้เบิ่งเด็กน้อยเฮ็ดของกินของอย่างให้เด็กๆ
โอ้ เอาขนมแล้วมาฮอดได้บ่นี่
สั่งนะไหม
ใช้เอาเลย
อืม
ไปไปสั่งเฮาไป
ไป
ว้าจะ
หมวกแขนไปเลย
ใส่เขาสั่งรถนะสั่งมากันอยู่นำกันนั่นแหละ
เบิ่ง
ให้ไผสั่งนี่เด้นี่คนสิสั่งกะ
นี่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 คนท้องคนใส่ไปนางนุกไปสั่ง
สั่งแล้ว
สั่งไหมคนท้องนะ
ไปสั่ง เอา
สั่งแล้วได้อีหยังเฮาก็กินหมด
สั่งรถสั่งตำทะเลทะเลน่ะก็ว่ากันไปแหละ
อืมสั่งมาจาก
ไปไปค่อยเด้อ
สองจานสามจานสั่งมา
เออโออิชิเอาแน่น่ะ
อืม
เอาสองจานแล้วก็ทอดเหงือกก็มีบ่
ตามทะเลบ่
อ่ะจินะ
เออ จาน
จินะเอาโออิชิมาหน่อยเด้อ
เอาแบบไหนเอาตำกุ้งต่างหากตำมันต่างหากบ่
เอาตำทะเลรวมเราเด้ เอาอะเอารสชาติจี๊ดจ๊าดหน่อยเด้อ
เอาเผ็ดๆบ่จุจัด
สิทำนองนั่นแหละจี๊ดจ๊าด
พากันลงรถขนมบ่
เอาแล้วจะมึงแน่โคตรละ
ขนมเนี่ย
ทำบ่ทัน
โคตรโค
โคตรละยังวะ
มะม่วงแตก
ข้าวผัดจานใหญ่จานหนึง
เอาโออิชิเฮาหน่อยเด้อสองขวด
ครับ
ข้าวผัดทะเลจานใหญ่จานหนึ่ง
โอ้ยสี่สองยาย
เอาตำทะเลสองจานจะเปิดอะไรในตู้เย็นจะได้ไปก็ได้นะ
นั่นแหละนี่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 
โอ้ยชินี่บ่โอน
ฮะ
เรือตาเดียวนี่บ่
เออ เสือตาเดียวแล้ว
สองขวดบ่
ไปพี่น้อง
ไปได้ไหมผู้หิวข่าวนะไปได้ไหม
โอ้ดอกไม้
เออ
ไกลเติบเด้อนี่เด้ออยู่พี่กันเนาะ
สนใจ
อืมดอกชวนชม
บ่มีคนมาดูบ่เจ๊ขาวน่ะ
มันมาเห็ดคอนเทนต์ดูดูอะไรนี่แหละ
อยู่นี่บ่เออ
โอ้ยเหลือจากป่าเด้อพี่น้องเด้อสนุกเอามานำนี่อืม
ง่ายอยู่เลยครับ
เอา
มื้อนี้เป็นมื้อนี้เป็นที่เป็น
พากัน
เด็กเสิร์ฟเองมื้อนี้
พากันออกจากป่าแล้วก็มาเปิดหูเปิดตาเด้อ
มาระเบิดพวกง่ายปะ
เออ
มาระเบิดโคกไง
ได้หลายอยู่บ่
อืมจ้า
มันกี่โลมันกี่แลพวกเจ้านั่น
โอ้ยอร่อยปลายไปก่อน
ฝากกูเดียวได้แปดสิบแปดตัว
ป้านกผู้เดียวไหน
ตัวสี่สิบสี่ตัว
มวยเห็นกันอยู่บ่ทุกคนบ่ได้นกเบิ่งเนาะ
เห็นเบิดเลย
เห็นหมดนั่นบ่
เบิดเลย เจ้าคุณพี่อย่าหมูแท้
เออ ได้น้อยบ่แคนน่ะ
อืมเป็นผู้ชายเลยน้อยโกหมู
ได้น้อยบ่
เอาวันนี้เล่น
อ่าอีหว่องได้อันหกสิบสอง
อ่าเฮียเฮาอยู่จ้ะ
เอื้อยได้หกสิบสี่เออหกสิบหก
ปะน้อย
เจ้าเฮียเฮาหมดเจ้า
มันเก่งกว่าหมู
ฮะ
จะกุ้งแซ่
บ่เอาตำแล้วก็เอาตำเอา
จะกุ้งแซ่น้ำปลา
ลงมันมันก็เผ็ดคือกันเนาะอย่ามันเอาเท่านั้นแหละ
เดี๋ยวบัตรอนามาจัง
เออตอนนี้
มีตดจอกแล้ว
วันนี้เขาเป็นเด็กเสิร์ฟพี่น้อง
อืมเดี๋ยวกันต่อกันอ่ะ
แต่
ยากดอกอืม
เอาง่ายเนาะ
แล้วแล้วก็เลยเออบ่ได้ยาก
นี่นะ
บ่จะเจนหน่อยก็แล้วของข่อยนี่
อืม
มากับบรรดาแบบโอเคฮะไม่ต้องเป็นห่วงพี่น้องติบ
แล้วแล้วก็
เจ๊วะ
ติบใจบ่อั้นพี่น้องเอา
เจ๊กระเป๋าใหญ่นี่แต่กระเป๋าใหญ่เลยนี่ก็เจ๊กระเป๋าใหญ่
อันนี้เป็น เด็กเสิร์ฟได้นี่
เอาซ้อนนะแม่คือตัวเสิร์ฟอยู่นะ
นี่ก็เจ๊กระเป๋าใหญ่นี่
อืม
จังสี่แหละ
เจ๊กระเป๋าใหญ่นี่
ทำแบบนี้แหละ
อืม
นี่พยามานี่มา
อืมสั้นแล้วบ่ได้แล้ว
โอ้เจ๋ว
เอออยากได้ติ๊บบ่
อืม
เอาเอาเอาติ๊บเลยพี่น้องเลย
ติ๊บกับอีเป้เอาไปเลยได้กล่องหนึ่ง
อืม
อืม
โย
อ้
อ้าวมันยังนี่
กลัวหดปลาอีก
าวกลัวฮอนป้าอีกบัดนี้
โห ว่ะหิวว่ะ
อีช่างเป็นอันนั้น
โอ้เป้บาเนี่ย
อันน่ะเอาที่นั่งอิงบ่อ้นตัวน่ะ
เอา
เอาลงเนาะ
เออนั่งมันก่อนก็ได้นะ
อันนี้บอกอะไร
แห้งดังกว่าแม่อีกลูกก็ได้
ไม่ได้เอาเอาตับพ่อเนี่ยบอกติบ
แต่เขาจะแนมหนากันเลยเสียงนางอันนี้ขึ้น
อืมจนแนวมึง อายคนใดเลย
เกาเหลาก็มีได้ต้มเลือดก็มี
อืมเอาตำ
เออ
โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นถ่ายคลิปอยู่อย่าว่าอย่าว่าอย่าว่า
อืมอืมอืมอัพไปก่อนที่อิ่มแล้ว
เออจะหน่อยอิ่มก่อนได้
เออน้องกินตัวนั้นก่อนนะ
โอ้
โอ้โหมัก
เออเอา เออ
น้ำเขาก็มี
มักมักมักม่วงแตง
มันก็มีแหละนะอ่ำ
ที่หนักเงินสียังจะเต็มกระเป๋า
มาโอนเนาะถ้ามีเงินกับพวกเฮ็ดและหาอาหารแบบนี้เนาะ
เออเห็ดหาสุ่มแบบนี้เนาะนะสาว
เออ
ดีนะ
โอ้ยดิน
เฮาว่า ในน้อง
ห้าหกตู้
ธรรมศาสตร์น่ะเหมาะอะไร
เออปลุกในน้องให้เย็นขนาดเลยเฮาว่า
เย็นขนาดนะเขาก็เห็ดเป็นสุ่มเป็นสุ่ม
อ๋อ เออข้างๆเนี่ย
นี่ก็มือปุ๊บปุ๊บปุ๊บบไดอึดเนี่ยเด็กเสิร์ฟก็บไดอึดในแถวนี่ ไปจะเป็นคนหาลูกค้าบัดนี้
พักห้าอะไรฮะ
มีอยู่ดอกคือเฮาก็ฮู้หลายคนอยู่
เออ
อัดมาฮอดเพราะว่า
อ่าถ้าเฮาลงเฟซฮะไผ
เจ๊น้อย
อืม
ก็มาแว่รถ
เจ๊น้อย ติดหนี้เด้อว่าซั่นมาผัดเจ๊น้อย
เออคนหู
ติดหนี้
คนหูจักหลายอยู่ผัดมีแต่คนสิมาติดหนี้ว่าซะน้อย
โอ้ต้องว่านะบ่แม่นห้านข่อยเด้อเจ้าต้องว่าสินะ
สลบสลบ บ่แม่นห้านคอยพุ่นห้านลูกหลานพุ่นแม่ครัวพ่อครัวอยู่ไปถามเขาโลดหุ้นส่วนกันเนาะ
ข่อยครับ ข่อยเป็นนายหน้าว่าสิซะหาลูกค้าให้ว่าสิ
หนึ่งสองสามอืม บ่ได้หุ้นส่วนกันอ่านเขาก็ได้อยู่ได้เขาซื้อหยังซื้อหยังมา
ได้แล้วเนาะ
ได้แท้ได้ได้ได้
เขาก็ลงบัญชีลงบัญชีหมด
นี่แหละ
ขายไปยังเขาก็บวกเบิ่ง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 น้ำกันนั่นแหละเนาะขายหยังก็ได้
นั่นแหละ
บ่บัญชีแล้วต้องถิ่มให้เจ้ารถ
เอาหยังก็เงินเบิดอืมเขาเอาแม้แต่น้ำก้อน
บ่แล้วมาต้องปันกันมาต้องแบ่งกันให้ผู้หนึ่งเป็นอันหนึ่งผู้หนึ่งแผนก
ก็หนึ่งเออ อืม
ผู้หนึ่งเป็นบัญชีเลย
บัญชี
อืมข่อย
นะ
ผู้หนึ่ง
เออข่อยเป็นแผนกบัญชีเอง
ซื้อเครื่องซื้อของของห้านอีหยังขาดอีหยังขาดต้องจดต้องแต้ม
อืม นี่นี่นี่เห็ดหาสุ่มคือเรานี่
เจ้าซีดน้ำหอมยัง
พอดีเลย หอมบ่มาจาก
เจ้าเจ้าซีดน้ำหอมคือ
เออเออเออ
เจ๊ขาวบ่
บ่ได้
พี่
คนละอัน
ฮะ
พี่ของคือเจ๊ขาว
โอนฮะ
กินไปไหน
เอาไปซื้อในอีนอมในกินเดียวกัน
คือเดี๋ยวเลย อืม
ตัวถือมานำอีก
เด้อ
เอาดมเจ๊ขาวก็ใส่อันนี้อะ
คือเนาะ
เบิ่งดมนี่
เฮ้ย
อะไรก็อะไรก็โอนก็
เยวาลินกินนี่
เสียงว่า
หรือว่าคุดซี่บ่
บ่นะคืออันแบบคือสื่อมันคือคือนางเอกนางเอกนี่แหละนะ
ไม่หยังก็คุดซี่บ่
บ่เจ้าเอิ้นมาอีกแบบหนึงอีก
กินคุดซี่
หมูซื้อว่ามันเหม็นหลายพอรับกิน
ว่ามันมีกลิ่นติดบ่วะดมมึง
บอยังไปถึง
ยังบ่ถึงบ่
ของข่อยครับแปลกๆโมของข่อยแม่แปลกๆโมกินข่อย
โอ้ มาไกลได้พี่น้องได้ไปไหนมาห้าว
ห่วย ป้านั่งอยู่พี่ได้กินฮอตพุดบ่ได้นี่
เออนี่อะไร
แรงเหลือเกินนะแม่หัวเสื้อมันน่ะ
เห็นว่ากะเนาะพี่น้องเนาะพากันเข้าแต่ป่าแต่ดงหลาย
แพงนะ น้อยหนึ่งกับแพงกันหัวเสื่อมเพราะว่ามันติด
อืมน้อยหนึ่งกับแพงหัวเสื้อมัน ซื้อหัวเสื้อเลยอะนะน้อง
สักสะแผบและตากมาผึ่งยังมีกลิ่นบางทีค่ะ
เออ อ่า
น้ำหอมบางบางชนิดน่ะ
โอ้ย
อืมหอมมาเลยว่ะติดมือเลยเนี่ย
หัวเสื้อมัน
โหดเนาะข่อยสิบ่ได้ใหญ่ปานนั้น
ถ่าของแก้มเด้อพี่น้องเด้อ
ถ้าตำบ่สั่งตำสั่งข้าวผัด
ถ่าตำถ่าข้าวผัด มากิน
จ้า
โอ้เหมาะได้หรอไปเนาะแค่ทางเนาะแมันวะ
เหมาะอยู่
พักเลย
ที่จริงค่ะถ้าสิเทียบจากทางเขาเฮือนเฮาไปน้องค่ะใกล้มี
มี มีแขกเข้ามาหลายบ่
อืม
เออใกล้กว่า
เข้ามาตลอดมันสิใกล้กว่าได้เฮาค่ะทาง
เฮาก็ต้องเฮ็ดทางคอนกรีตเข้าได้บ่เฮ็ดทางคอนกรีตบ่ได้
อืม ต่อเฮ็ดต่อจากอันนั้นเข้าไปอีก
เฮ็ดต่อจากอาณาเสาแปงเข้าไปเลย
บ่มีคนเขาแล้ว
อืม
แคมหนองเจ้าหาเหมาะขนาดเลย
อืม เหมาะเลยแล้ว
เหมาะแท้
เฮ็ดเนาะเฮ็ดเป็นตูบเป็นตูบ
เห็ดใส่โลดห้าหก
บัดนี้ค่ะเอา
เป็นตูบเป็นตูบ
ตู้อ้อมน้องนะ
ปลาคาร์ฟมาลงน้ำแน่บัดนี้ค่ะ
โอ้ยอ้อมเนาะเออเอาปลาเอาหยังมาลงเนาะ
เอาจังซี่ซะ
ซื้อหัวอาหารมาให้ลูกค้าเนาะเกลือปลานำ
คนละสองแสนสองแสนสองแสน
อืม
นี่
ซุ่มแล้วหัวอาหารก็จด
สองแสนบาทเนาะ
อืม
พอดี
นี่แหละ
คนละสองแสน
เอามาจะใส่ได้เงินสองแสนบัดนี้อ้น
เหมาะฮะเลยอ่ะ
คนละแสนสรุดลง
เอามาจะใส่ได้เงินสองแสนวันนี้ว่าก็เลี้ยวหน้ากัน
แสนห้า
เออลดลงคนละแสนจ้ะ
อืม
เอามาใส่แสน
เอายังบ่ได้อีกแสนเพราะว่าเอาคนละห้าหมื่นซะ
นะผัวเมียกูนะอะ
แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดติดๆคือว่าห่างกันเม็ดเดียวเลยนี่เนาะห่างกันเม็ดหนึ่ง
อืม เม็ดเดียว เพื่อตู้เพื่ออีสังยาโอ้ย
โอ้ เอามาดังนะ
หลายอย่าง
ดังอีก
ท่าน
ห้านอาหารยู
เจ๊น้อยต่ำแซบหยุด
ยูทูบเบอร์หมดทุกคนเลยแหละเขาก็
เบอร์เออหยุด
ห้าน
ทูเบอร์
เฮ็ดใช่
ยูทูบเบอร์
บาทเนี่ย
เออ
เด้พากันบางแผน
ห้านยูทูบเบอร์เซโนหมดว่าเนาะ
ใช้ละเงินนะบานเนี่ย
อีหลีเด้
ไม่
ขาดบ่เนาะเนาะ
หาแล้วว่าวเก็บแล้วว่าวเดี๋ยวเขา
อันนี้ก็เลี้ยงลูกพร้อมอันนี้ก็
เอาจะเป็นคนต่ำไม่เองไป
แน่ เนาะเฮือนใกล้ๆนั่นสิเป็นหยังแล่นไปแล่นมา
อืม ลูกเปื่อนจ้ะ
เอาเฮือนกันอยู่ประตูน่ะเลยเฮือนกันเนาะ
เอาจะเป็นคนต่ำไม่เอง
โอ้ยเพื่อธุรกิจนะเกิดจะว่าลูกเขาใหญ่บ่จัก
อืมนี่นี่นี่น่ะตำ
อืม ยันแม่นยันแม่น
ย่านแม่นย่านแม่นเนาะ
คิดไว้ซื่อๆนะมันยังบ่ได้เกิดซ้ำ
แค่คิดพี่น้องเอ้ยบ่มีทุนมีฮอนดอก
โอ้เห็ดได้ก็ได้เงินอีหลีเลยเอาวะได้แท้
ได้อะไร
เขาเริ่มจากห้านน้อยๆ
เขามาจากคนนี่
ไอ้เต้กินข้าวเปียกบ่ไอ้เต้บ่กินเนาะ
ห้าคน
กินข้าวเปียกอยู่ใน
ห้าก็แม่นละหนึ่ง
หัวมันนี่
หกหกคนหกคน
อ๋อเรากินข้าวเปียก
กินข้าวเปียกเลยอยู่ใน
แซ่บอยู่บ่ข้าวเปียก
จักเลย
โอ้ยสั่งหลายอย่างนะมากินอะไรที่สั่ง
บ่ถามซื่อ
เจ้าเจ้าสั่งจากอย่าง
สาม
นี่
ตาม
อืมมีข้าวผัดมีตำสองตำบ่แม่นแม่นแหละ
ตำทะเลสองจาน
เออมันแม่นแม่นเลยเอาจะเอาสั่งไป
มานะแม่นุก
ๆอ๋อ
จอกคู่เขาทอง
เออ อันนี้แหละแถมโอยอันซีอิ๊ว
น้ำซีอิ๊ว
น้ำซีอิ๊ว
ตะกี้เนาะเนาะเต็มตู้เนาะจักไปใช่หมดแม่เรามักซื้อสะสมไว้
ห้านเฮาเขาก็ เอาอันแบบงามๆรสเขียวเขาจะกินแซ่บเขาจึงได้ขายเบียร์
แนวนั้นบอก
อืมแนวนี้เขากินบ่แซ่บ
พอดีจอกน้อยๆฮะสำนี่หาเฮาอ่ะ
อืม
มันบ่แซ่บแล้ว
อืม
จอกใหญ่ร้ายกับมันกินแบบว่า
บ่เขาเอาจอกงามๆให้เขา
จอกอะนะโอนแบบมึงซื้ออัน
เออเนี่ยเออน้อยๆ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 นะบ่อึดนะ
มื้อน่ะเริ่มเป็นปีใหม่ย่นฮะ ซื้อแก๊สเท่าไดเนาะกับหันหันอีครัวเด้มึงไปซื้อกูเด้มือปีใหม่อะไรเขาเมื่อมืออลาแน่ไอ้อุ้ยแน่เด้
คือไทยอ่ะ
เพลงน้อยนะต่ำๆนะโอนพอดีงามนะมนๆน่ะนะ
เติมได้ซ้ำนะ ไกลเบิร์ก็เติมให้เขาเลย
อืมเติมมาไหม
เอาเติมนะแม่เด็กเสิร์ฟเอาแล้ว
อืมตายที่ไปท่วงไผตัวเป็นเด็กเสิร์ฟเดี๋ยวนี้
เออเด็กเสิร์ฟเลยพี่น้องเนี่ยเออ
ขออนุญาตนะครับพี่
โตเป็นเด็กเสิร์ฟ
อ่าๆตรงแนวนั้นใด
อืมขออนุญาตครับพี่
อืม
อ่าแบบคนไทยนะ
ว่ะเอิ้นพี่และป้าบัดนี้
เอาแนวมันใด
แบบ
เพิ่นก็เอิ้นเสี่ยวแล้วบัดนี้
บ่แม่นป้าแล้วเด้ บ่นอกนั่นน่ะบ่แม่นป้าแล้วนะ ใกล้แล้วใกล้แล้วแต่
ขอโทษครับพี่ว่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอาหารเฮาอาหารเฮากันว่ากัน
ไป
นั่นแล้ว
น้อย
ขอพัด
โอ้ย
ขอพัดมาแล้ว
อาหารเด็กน้อยได้อว่าซั่นเด้
ผู้ใหญ่ก็กินอยู่เอาเอา
ผู้ใหญ่อย่าสวบเด้อผู้ใหญ่อย่าสวบ
เอาบ่วงได้บ่
เด้พี่พวงนี่
อืม
ฮ่าบ่เห็นบ่วง
อ่า
โอดมานั่ง
เอามา
บอกไม่เท่าโอ้
พี่ได้โอดมา
เอาแล้วนะแล้วห้องกินกันนั่นดอก
นั่งลงนะนั่งลง
มันต่ำเลยมาเลย
นั่งกิน
อืมตากินตำอยู่พุ่นเด้อ
เด้น้ำซุปมาแล้ว
กุ้งแม่น้ำ
เอาคือบ่เห็นกินน้ำกินนมอีหยัง
กินเป๊ปซี่ผัวซื้อเป๊ปซี่
เอาไหม
น้ำซุปเขาแถมบ่นี่ฮะ
มันแถมแดง
เด็กน้ำเพิ่นก็เอามาให้เลยเป็นถ้วย
มีสะบวงเนี่ยอะไรไหมนี่
บวกไม่กินสู้
เด้บ่วงอ๋อบ่ลาลาเอาไปคลิปทูเอาบ่วงมาอีกหน่อยเด้อ
มาตื่มเลย
คือว่ามันน้อยๆไง
น้ำเนี่ยจ้ะแม่
นี่เรา
เฮ้ย
น้าอ้นมานั่งพี่น้าอ้น
อ่า
เด้น้ำโอ้ยเย็นให้ลูกเลยเฮ้ยพวก
โทรศัพท์กูเห็นเนาะ
อ้นนะ
มันบ่นั่นบ่เอาขึ้นไปมัน
บ่มันบ่ฮักดอก
ไม่รู้
เว้าทั้งลูกทั้งแม่ลงเว้า
ซับปล่อยได้สะ
ยับเอาป้าเลยแม่ป้าสองคน
หยังก็เบิ่งว่าสาวเออยับยับ
มา
บ่ได้ฮะ
มามาดูเดี๋ยวไปดูไป
โอ้คือว่าแกะๆอยู่
โอ้ย
เห็นว่า
แกะเห็นว่าก็ได้
โดเนาะ
เอาไปแล้ว
ลาไปเด้อคลิปนี่กะพี่น้องเอ้ยพอกันคลิป
จ้า
อ่าพอกันที่ไม่น้องแล้ว
ใหม่จ้า
บ๊ายบาย
อ่า